เชียงใหม่เดินหน้าปรับแต่งสถานที่รับเทศกาลยี่เป็ง เน้นการคงรูปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม รายงานข่าวแจ้งว่าแม้จะเกิดกระแสดราม่าเกี่ยวกับการเปลี่ยนสีประติมากรรมสวนดอกไม้บริเวณเกาะกลางเชิงสะพานนวรัตน์ฝั่งตะวันตกกลางเมืองเชียงใหม่ จากเดิมเนี่ยเป็นสีดอกไม้สีสันสดใสสวยงาม มีการพ่นสีดำทับดอกไม้จนกลายเป็นกระแสวิจารณ์หนัก และปากันแชร์ภาพในสื่อสังคมออนไลน์ ได้ถูกยกออกจากพื้นที่แล้ว วันนี้ ครับทางนายอาสนี บุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของเทศบาลนครเชียงใหม่ได้มีการจัดประชุมร่วมกันเพื่อวางแนวทางในการปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยเฉพาะการประดับตกแต่งเมืองเพื่อให้เหมาะสมรวมไปถึงรูปแบบการจัดงานที่เน้นการคงรูปแบบวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามโดยรูปแบบของการจัดงานลอยกระทงหรือว่าประเพณียี่เป็งเชียงใหม่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้ยังคงมีการจัดประกวดกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานและกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมอย่างเช่นการประกวดการจัดซุ้มประตูป่าการประกวดประดิษฐ์สเปาล้านนาการประกวดโคมยี่เป็งล้านนาและการปล่อยกระทงสายแต่ให้งดการแสดงประกอบขณะที่ในส่วนของการตกแต่งเมืองเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของประเพณียี่เป็งและปรับเข้ากับบรรยากาศของการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เน้นการปรับโทนสีลงโดยประติมากรรมสวนดอกไม้บริเวณเกาะกลางเชิงสะพานนวรัตน์ฝั่งตะวันตกกลางเมืองเชียงใหม่จากเดิมเนี่ยเป็นดอกไม้สีสันสดใสสวยงามมีการพ่นสีดำทับดอกไม้ตึงหมดจนเกิดกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ขณะนี้ยกออกพร้อมปรับปรุงพื้นที่ให้มีความสวยงามมากกว่านี้ต่อไปนอกจากนี้ในส่วนของจุดอื่นๆก็ได้มีการปรับปรุงตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการไว้อาลัยพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิซุ้มไฟทิพยรัศมีเวียงพิงสู่ดินแดนวิจิตรแห่งล้านนาบริเวณถนนต้าแปซึ่งเป็นแห่งหนึ่งในไฮไลท์ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยเน้นโทนสีขาวให้เข้ากับบรรยากาศแห่งความโศกเศร้ารวมไปถึงที่บริเวณจุดประตูช้างเผือกก็ได้มีการตกแต่งเป็นสวนดอกไม้และให้มีการทาสีช้างที่เป็นการตกแต่งใหม่จากเดิมเนี่ยสีชมพูสดกับปรับโทนสีเปลี่ยนให้เป็นสีขาวและการทำซุ้มไฟที่มีการตกแต่งให้ดูมีความเหมาะสมนักที่สุด